ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับท่านผู้ชมครับและเสาร์นี้เราก็ยังคงอยู่กันที่โรงเรียนวัดกระจับพินิจในเขตธนบุรีนะครับแต่วันนี้ครับเป็นวันที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าไฮไลท์ครับไฮไลท์ของโรงเรียนเลยก็คือทางโรงเรียนได้นำเอาดนตรีไทยและดนตรีสากลมาประยุกต์เล่นเข้าด้วยกันซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในเรื่องของโน้ตที่จะนำเข้ามาผสมผสานกันแต่แน่นอนครับคุณครูและผอ.ที่นี่เก่งครับ และวันนี้เราก็ยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับและคุณครูทุกท่านที่สอนดนตรีไทยและสากลนะครับ
ค่ะ
ผอ.ครับ ความยากง่ายในการที่แหมเอาทั้งไทยและสากลมารวมกัน
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ท้าทายค่ะนะคะสำหรับการที่เราจะทำวงผสมในระดับชั้นประถมศึกษานะคะซึ่งวงผสมแบบนี้นะคะถ้าเป็นในระดับมัธยมศึกษาน่าจะมีให้เห็นกันพอสมควรแต่ว่าในระดับประถมศึกษาค่ะด้วยวัยของเด็กเองนะคะก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับพวกเราโรงเรียนวัดกระจับพินิจพอสมควรนะคะแต่ด้วย จุดเด่นของโรงเรียนวัดกระจับค่ะอย่างที่ได้นำเรียนไว้ก็คือเรามีทีมคุณครูนะคะมีคุณครูดนตรีสากลสองท่านคุณครูดนตรีไทยหนึ่งท่านแล้วก็คุณครูนาฏศิลป์หนึ่งท่านซึ่งเป็นทีมที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็สามัคคีกันมากเลยนะคะในทุกๆกิจกรรมผอ.ก็จะสนับสนุนโดยมอบแนวทางให้กับคุณครูนะคะว่าเราจะพัฒนาความสามารถด้านดนตรีของเด็กๆได้อย่างไรที่เรามีจุดเด่นกันทั้งสากลไทยแล้วก็นาฏศิลป์เราลองเอามารวมมา mix join กันนะคะคุณครูก็ไปทำตามที่ผอ.ให้การบ้านไว้แล้วก็มานำเสนอซึ่งเราก็ได้มีการลองค่ะลองกันมาสักระยะหนึ่งนะคะว่าในการเอามารวมกันแล้วเครื่องดนตรีดนตรีไทยที่จะมารวมกับนาฏศิลป์ลงได้กี่ชิ้นหรืออย่างไรแม้กระทั่งเพลงที่เอามาเลือกใช้นะคะเพราะว่าพอมีความแตกต่างระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากลเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการมาเรียบเรียงเพลงใหม่หรืออย่างไรรวมถึงนาฏศิลป์ก็เป็นความท้าทายที่จะนำความสามารถทางด้านการแสดงนะคะเข้ามาทำให้วงของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งในส่วนนี้ผอ.ก็ต้องยกความดีทั้งหมดให้กับทีมดนตรีของผอ.ทั้งสี่ท่านค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าเป็นฟุตบอลนะครับนี่คือผู้จัดการทีม ที่สำคัญเดี๋ยว มาดูโค้ชกันบ้างนะครับโค้ชทั้งสากลทั้งไทย โค้ชครับ
ครับ
ยากไหมฮะในการที่จะเอามาผสมผสานกัน
มันก็เป็นความท้าทายอะครับ ก็คือถามว่ายากไหม มันก็จะมีทั้งส่วนที่ยากแล้วก็ส่วนที่มันง่าย ส่วนที่ยากก็คือว่าดนตรีไทยกับสากลมันเอ่อเสียงมันคนละแบบกัน
ครับ
เราจะทำยังไงให้ทั้งไทยและสากลเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้อย่างกลมกลืน ก็คือก็เป็นการบ้านหนักของของของโค้ชที่จะต้องไปดูเพลงว่าเพลงนี้สามารถปรับใช้กับดนตรีไทยได้ไหมต้อง arrange เพลงใหม่ไหม เราก็ทำการบ้านกันครับ แล้วก็เป็น เรื่องที่ดีที่เด็กๆเราตั้งใจ เด็กๆเราเราให้ความร่วมมือในการฝึกซ้อมด้วย เรากลับปรับอะไรเนี่ยเขารับได้หมด
ครับ
ครับ ก็เป็นความท้าทาย
อันนี้อันนี้สากลแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ผมว่าไทยเนี่ยยากกว่านะ ถูกไหมเพราะว่าเราจะต้องเลือก ชนิดของดนตรีที่จะมา
ค่ะ
เล่นกับเขา
ใช่ค่ะก็บางเพลงของดนตรีสากลเนี่ยต้องต้องใช้คีย์เช่นคีย์ A คีย์ C ซึ่งดนตรีไทยเนี่ยเขาจะเป็นคีย์เพียงอ
อ่า
จะเป็นเสียงดนตรีไทยซึ่งเป็นเสียงแข็งมากเราจะเอาคีย์เพียงอเนี่ยไปผสมกับคีย์ C คีย์ A ของดนตรีสากลเนี่ยยากดังนั้นคุณครูก็จะใช้ คีย์คีย์ C คีย์ A ซึ่งจะต้องเปลี่ยนขลุ่ยต้องเอาขลุ่ยเฉพาะทางเป็นขลุ่ยคีย์เฉพาะ A เฉพาะ C อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวซอเนี่ยสามารถเอ่อ เปลี่ยนเสียงได้โดยการเลื่อนลัดอกแล้วก็ใช้เทคนิคเอ่อ ใช้หูฟังเพื่อให้หูเด็กเนี่ยเอ่อกดให้ตรงเสียงนั้นเนี่ยตัวซอกับขลุ่ยเนี่ยจะไปกันได้อยู่ในในหลายๆเพลงที่เป็นเพลงทางดนตรีสากลแต่บางเพลงที่ไปทางดนตรีไทยเช่นเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงแนวดนตรีไทยเนี่ยสากลก็จะเล่นเข้ากันมาได้ดนตรีไทยก็จะใช้คีย์เพียงอเล่นกันได้ก็ ตัวเพลงนะคะเป็นตัวที่เฉพาะทางเหมือนกันที่ว่าจะปรับกันยากนิดนึงค่ะ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ แค่ฟังก็ยากแล้ว เด็กที่เล่นเนี่ยครับ ผมว่ายากกว่าสุดท้ายเลยครับ มี รำด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่การรำอย่างเดียวอะค่ะ คือคำว่านาฏศิลป์เนี่ยคือศิลปะของการแสดงนะคะ นอกจากจะเป็นการร่ายรำเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วก็ยังเอ่อมีเรื่องของการแสดงในยุคปัจจุบันให้ทันสมัยเพื่อให้เด็กๆอ่ะเขาเขาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเพลงเวลาที่เราจะเอามา mix ด้วยกันทั้งสามส่วนของวงเราเนี่ยค่ะก็คือจะต้องมีการทำการบ้านนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงเนี่ยเราจะต้องเอ่อมานั่งตีบทแล้วว่าเราจะเพลงนี้เราจะต้องใส่ท่ารำอะไรบ้างหรือว่าโบกไม้โบกมืออะไรให้ให้มันเข้ากับเนื้อหาของเพลงนั้นเพื่อสื่อความหมายออกไปให้ผู้ชมได้เข้าถึงกับเพลงที่เราจะสื่อออกไปด้วยอะค่ะ
พอครับ
ค่ะ
คุณครูบอกว่าต้องตีบทนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องๆเขาจะตีบทแตกไหมวันนี้จะมาเสนอเพลงอะไรครับ
เพลงเปรตครับ
เพลงเปรตนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมต้องลาผอ.และคุณครูทุกท่านก่อนนะครับแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเพลงเปรตว่า น้องโรงเรียนวัดกระจับพินิจนั้นจะตีบทแตกหรือไม่ ไปพบกันเลยครับ
คุณแม่พ่อ ควรยอ ใส่หัว เจ้าจงอย่า กลัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คน ก่อน บาปคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ที่เจ้าดูแล แทนคุณ เมื่อเป็นแม่อยากแต่เจ้าลงเพ ให้พ้นดงสาร แล้วก็คิดข้อบาปบุญ ดวงใจเจ้าลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ ตาไหล บาปกรรม ผู้ใดเฮ็ดให้แม่พ่อ ให้ ยามมันตายปล่อยคำพูด
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป